คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
อัลโลฮา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ไม่ค่อยทำคลิปช่วงนี้ก็ทำงานนะครับ วันนี้มี ไอ ดี ที่เรียกว่า ไอ ดี สวยๆ อีก ไอ ดี หนึ่งมานำเสนอให้คนที่ติดตาม YouTube ได้รับชมกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ไอคอนแล้วก็ตำนาน ถือว่ามีพอใช้ได้นะครับ ไอคอนเด่นๆ เกมรับดีๆ เกมลุกดีๆ เรามีนะครับ เรื่องของกองหน้าก็มีพวกโรนัลโดอะไรอย่างนี้ ปีกเป็นโรนัลโด มีเมสซี่ มีเอ็มบัปเป้ให้พร้อมใช้นะครับ กองกลางยังมีเควินเดบรอยน์อีกนะ โอ้โห เป็นไง ดูทีมก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ บาติสตูต้า ตอตติ โอ้โห ปิโล คือถือว่าพร้อมรบมากๆเลยนะครับ ไอ ดี นี้ นี่ อยากทำเป็นฟีเจอร์ล้วนๆก็ทำได้นะครับ อืม สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย บอลดำไม่น้อยเลยนะครับ ไอ ดี นี้ไม่น้อยนะ ดูดิ เยอะพอได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าราคาไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอคอนโรนัลดินโญ่หาไม่ได้นะก็เก่งเลยตัวนี้นะเว้ย คนหาเยอะนะครับ ก็หาไม่ได้แล้ว สงวนราคา ไอ ดี นี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น ใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับผม โค้ดเยอะด้วยนะครับ โอ้โห โอเค เจอกันวิธีหนึ่งหนึ่งสี่เลยนะ เจอกัน
โอวิริยาทำไมคุณถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง